ครับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่2นะครับสำหรับวัฒนธรรมการครองคู่หรือว่าการมีครอบครัวเนี่ยหลายๆประเทศนะครับส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกัน
ครับ
นั่นก็คือ สามีคนหนึ่งภรรยาคนหนึ่งนะครับชีวิตครอบครัวก็จะสงบสุข
ครับ
นะครับแต่บางชนเผ่าหรือว่าบางพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะครับว่าผู้ชายเนี่ยควรจะมีเมียเยอะๆ
ครับ
นะครับ
คงไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับส่วนใหญ่ประเทศไทยนี่ถ้าเมียเยอะส่วนใหญ่หัวจะแตกนะครับ <laughs> ถ้าหัวไม่แตกตังก็ไม่พอใช้นะครับเพราะภรรยาหลายคนก็ช่วยกันใช้นะครับแต่ตอนนี้ครับที่ประเทศเคนยาล่าสุดเลยสดๆร้อนๆประธานาธิบดีนะครับแกชื่อว่าคุณอูฮูรู
ครับ ครับ
นามสกุลนะครับเคนยัตตานะครับก็ตามภาษาแอฟริกานะครับก็ชื่อแบบนี้แกเพิ่งลงนามนะครับผ่านร่างกฎหมายฉบับใหม่เลยอนุญาตให้ผู้ชายชาวเคนยานะครับแต่งงานได้กับผู้หญิงกี่คนก็ได้อยากจะมีสัก10คนมีปัญญาแต่งก็แต่งได้ถูกต้องตามกฎหมายและทุกคนเนี่ยสามารถจดทะเบียนเป็นภรรยาได้ทุกคนเลย
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นของฝ่ายชาย
ครับผม
นะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าในการประชุมรัฐสภาของเคนยาเมื่อไม่นานมานี้
ครับ ครับผม
นะครับหลังจากที่สมาชิกส่วนใหญ่ก็ลงมติโดยเฉพาะพวกผู้ชาย
โอ้ยกมือกันพรึบเลยครับ
นะสมาชิก ของผู้ชายเนี่ยครับสสเนี่ยครับเห็นด้วยกับร่างกฎหมายฉบับนี้แต่
ครับผม บางคนชูสองมือเลยครับผม
ถูกต้องเลยแต่ว่าบางคนนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะสสหญิงทุกคนเนี่ยยกมืออภิปรายกันยกใหญ่เลย
โอ้โหครับ
อภิปรายเสร็จเนี่ยนะครับบอกเท่าไหร่สสชายก็ไม่ฟังพวกเธอก็เลย
อืม
walk out
อืมครับ
walk out ออกจากที่ประชุมรัฐสภาเลย
โอ้โหทนไม่ไหวอ๋อครับ
อันนี้คือครั้งแรก แต่ว่าสสฝ่ายชายก็มีความพยายามที่จะนำร่างกฎหมายฉบับนี้เข้ามาสู่รัฐสภาและก็ลงมติเห็นชอบอย่างที่คุณอิทธิเดชว่า
ครับก็ผ่านมติก็ผ่านอย่างท่วมท้นเลยนะครับจนในที่สุดก็ออกมาตราเป็นกฎหมายออกมาเรียบร้อยนะครับเรามาดูกันนะครับรายละเอียดของกฎหมายฉบับนี้เขาว่ายังไงกันบ้าง
ครับ ครับ ว่ายังไงบ้างครับ
เขาบอกว่าคนที่แต่งงานนะครับจะแต่งงานเนี่ยจะต้องอายุเกิน18ปีขึ้นไปก็ถือว่าโอเคนะครับ
หมายถึงสุภาพสตรีใช่ไหมครับ
ครับทั้ง
อ๋อครับ
สุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีด้วยนะครับแล้วก็คนที่
อ๋อครับฮะ
ทุกคนที่แต่งงานก็จะต้องมีการจดทะเบียนนะครับห้ามแต่งกันลับๆไปเก็บไว้ตามห้องเช่าคอนโดนี้ไม่ได้นะครับต้องออกหน้าออกตาทุกคนนะครับแล้วก็ จะ อนุญาตให้ผู้ชายเนี่ยจะมีเมียไม่จำกัดนะครับอย่างที่บอกไปแล้วก็ ทรัพย์สินครับหลังจากแต่งงานแล้วฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเนี่ยถ้าเกิดสมมติฝ่ายชายเสียชีวิตหรือว่ามีการเลิกรากันไปนะครับหย่าร้างกันทรัพย์สินทั้งหมดจะต้องหารครึ่ง นะครับ
ครับ
นี่คือปัญหาละ
แต่ว่าครับแต่ว่าแม้ว่าทางสสชายก็จะเห็นด้วยกับกฎหมายนี้แต่ว่าหน่วยงานและก็องค์กรหลายองค์กรในเคนยาเองก็รู้สึกว่าจะคัดค้าน
ครับ ใช่ครับ ครับ
กับกฎหมายฉบับนี้
ครับ
โดยระบุว่าอาจจะเป็นกฎหมายที่สร้างความ สั่นคลอนให้กับครอบครัว
ครับผม
รวมถึงศีลธรรมอันดีก็จะมีปัญหาต่อมาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
โดยเฉพาะทาง ผู้นำของคริสตจักรครับของเคนยาเขาก็ออกมาบอกว่านี่มันคือการทำลายหรือว่าหมิ่นศักดิ์ศรีของผู้หญิงชัดๆเลยนะครับผู้หญิงไม่ใช่ของเล่นที่จะได้เป็นของสะสมกันมาเต็มบ้านเต็มช่องอะไรอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ควรจะมีผัวเดียวเมียเดียวนะครับมันจะได้ไม่ต้องตีกันแล้วเขาก็บอกว่าไอ้กฎหมายที่บอกว่าถ้าเกิด มีการแบ่งสินสมรสขึ้นมาจริงๆเนี่ยสมมุติว่าผัว1คนเมีย9คนจะแบ่งกันยังไงคนไหนจะได้ 50% ล่ะคือฝ่ายผู้ชายเนี่ยแน่นอนเลิกกันก็ได้ 50% อย่างที่ตามกฎหมายบอกแต่
ครับ
50% ของฝ่ายหญิงเนี่ยจะเอา9คนมาหาร 50 หรือเปล่าอันนี้แหละครับจะตีกันหลังเลิกกัน
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นกฎหมายที่เขาบอกว่าตอนนี้นี่ผู้หญิงบอกโกรธแค้นมากบอกอะไรกันนักกันหนาอยากจะมีเยอะแยะมากมายได้ยังไง
ครับ
คือจริงๆแล้วในประเทศเคนยาเนี่ยหลายชนเผ่าเนี่ยเขาก็มีธรรมเนียมหรือว่าประเพณีที่ว่าจะต้องผู้ชายเนี่ยจะต้องมีเมียเยอะๆเหมือนกับอย่างประเทศไทยในสมัยก่อนนะครับที่เป็นขุนน้ำพระยาอะไรพวกนี้นะครับก็จะต้องมีนางอีตัวเล็กๆ
ครับ
<laughs> คอยปฏิบัติคอยช่วยงานภายในบ้านนะครับ
ครับ ครับที่สำคัญก็คือกฎหมายฉบับนี้เวลาผู้ชายจะไปแต่งงานหรือไปสมรสกับผู้หญิงเนี่ยนะครับจะเปิดโอกาสให้ผู้ชายเนี่ยไม่ต้องไปหารือหรือให้ภรรยาคนแรก
ครับ อ๋อครับ
ให้การยินยอม
ครับ
จะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ครับ อ๋อครับ
ไม่ต้องไปถาม
ครับคือ
คือสมัครใจถ้าฝ่ายชายต้องการเนี่ยไปได้เลย
อ๋อครับก็คือตามกฎหมายเดิมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสามีอยากจะมีเมียใหม่เนี่ยต้องไปขออนุญาตภรรยาก่อนบอกที่รักจ๋านะ
ครับ ครับ ครับ
ขอฉันมีอีกสัก3คนเถอะอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าภรรยาอนุญาตถึงจะมีได้แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดคุณไปมีอะไรอยู่นอกบ้านเนี่ยคุณกลับมาบอกภรรยาได้เลยเอ้ยไม่ต้องแล้วนะฉันมีแล้ว <laughs> ฉันอาจจะมาหาเธอน้อยหน่อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นเรื่องที่กฎหมายของแต่ละประเทศที่เขาตราไว้นะครับไม่รู้ว่ากฎหมายนี้จะระบาดมาที่บ้านเราหรือเปล่า
ครับ
<laughs> นะครับหลายคนก็อาจจะลุ้นอยู่เล็กๆเหมือนกันนะครับ
ครับ
เอาละครับช่วงนี้เราก็คงต้องพักกันอีกสักครู่อีกแล้วนะครับช่วงหน้าเราจะไปดูความพยายามของสุภาพสตรีคนหนึ่งแกเป็นชาวอเมริกันนะครับคือเธอเนี่ยมีน้ำหนักตัวตอนนี้ต้องเรียกว่ามากที่สุดในโลกเลยนะครับ300 กว่ากิโลกรัมแต่ตอนนี้ครับความรักเข้าตาจะต้องแต่งงานและเธอก็เลยบอกว่าเธออยากจะผอมเพื่อคนที่เธอรักดูสักครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียดกันครับ
ครับ